đến kia chốn bị nhà lao chạy không thiết ta không tan tan cứ đi qua mình từng say là, ta chạy không nương chân แต่ดูเหมือนว่ามันยังไกลและดูเหมือนเวลาไม่ไคลทำมันที่จะบอกหน่อยทัดักบอกว่าเป็นเช่นไรฉันไม่เคยรู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจไรทำไมแม่มีวกฉันจึงต้อง้นใจ หาเป็นอย่างนั้นจะได้ไหยให้ฉันนี่รักใครอีกเลยครั้งนึงฉันแองก็เคยออกตามหาแต่ว่ามันก็ต้องผิดหวังหรือปลายทารของฉันนั้นว่างเปลา

ออกหน่อยเธอดกบอกว่าเป็นฉั่นไรฉันไม่เคยรู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจไรทำไมเมื่อนี้่าฉันถึงต้องฉันใจหากเป็นอย่างนั้นจอได้ไหมให้ฉันไม่รักใคร you mm -hmm.